ถ้าคุณอายุมากกว่า 30 ปี ในบ้านยังไม่มีเครื่องปรับอากาศ โชคดีมากที่ได้เห็นคลิปนี้ แอร์พกพาขนาดเล็กนี้ ให้ลมร้อนและลมเย็นได้ อากาศร้อนจะให้ลมเย็น อากาศหนาวจะให้ลมร้อน ประหยัดพลังงานประหยัดค่าไฟ ไม่มี condensing unit เคลื่อนที่สะดวก แค่เสียบปลั๊กก็ใช้ได้ ปรับอุณหภูมิสูงและต่ำได้ ปรับได้ตั้งแต่ 16 ถึง 35 องศา ใช้ในห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องน้ำได้ ปุ่มสัมผัสบนตัวเครื่อง ควบคุมด้วยรีโมทได้ ใช้ได้ทั้งเด็กและคนแก่ ทำไมมันขายถูกขนาดนี้ เพราะเราคือโรงงานขายตรงอย่างแท้จริง คุณไม่ซื้อเมื่อจัดโปรโมชั่น และบอกว่ามันแพงเกินเมื่อไม่มีโปร เรายึดมั่นในเรื่องคุณภาพ ให้ผู้บริโภคก็ได้รับประโยชน์มากขึ้น เก็บเงินปลายทางจัดส่งฟรีทั่วประเทศ พอใจแล้วค่อยจ่ายเงิน ไม่พอใจปฏิเสธรับของโดยตรง เราจะรับผิดชอบค่าขนส่งไปกลับ คลิกเพื่อสั่งซื้อเลย
นี่ปี 2023 แล้วนะ ที่บ้านยังไม่มีแอร์เย็นไวรุ่นนี้หรือ ลดอุณหภูมิห้องลงได้ 10 องศาเซลเซียสใน 1 นาที ของเราเป็นแบบเก็บเงินปลายทาง สั่งซื้อโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท พร้อมบริการติดตั้งฟรีก่อนสงกรานต์ ถ้าพอใจในสินค้าค่อยจ่ายใหม่ ทำความเย็นได้ดีมาก ประหยัดไฟสุดๆ ใช้ไฟเพียง 1 KW-h ต่อวัน โหมดทำความเย็นหลายโหมดให้เลือก ควบคุมอุณหภูมิห้องเองได้